อัปปมาโท อัปปมาทัง ความไม่ประมาทเป็นทางไม่ตาย การดำรงชีวิตอยู่ในโลก มันไม่ใช่เป็นของง่าย เพราะทางชีวิตไม่ได้โรยไว้ด้วยดอกไม้ ดอกกุหลาบ อบอวลไปด้วยความสุขสบายไปตลอดสาย แต่มันเต็มไปด้วยเลียวหนามขรุขระลุ่มๆดอนๆ เป็นบางแห่ง ตัดผ่านเข้าไปในท่ามกลางแห่งภยันอันตรายในบางตอน บางแห่งก็ราบรื่น แต่หมิ่นเหม่ต่อความยากลำบาก ประดุจหนทางที่เลียบไปตามไหล่เขา มีทิวทัศน์อันสวยงาม แต่เสี่ยงต่อการพลัดตกลงไปในเหวลึก ดังนั้นบุคคลผู้ใดสามารถดำเนินชีวิตไปอย่างปลอดภัย รู้จักปรับตัวปรับใจเข้ากับสิ่งแวดล้อม หลุดพ้นจากภาระผูกพันนานาประการ ผู้นั้นควรได้รับการยกย่องชมเชยว่าเป็นยอดแห่งศิลปินผู้แท้จริง ในเบญจคีรีนคร ครั้งโบราณมีการจัดงานสมโภชพระนครทุกๆ 6 เดือน คราวที่งานมหรสพกำลังดำเนินไปอยู่นั้น ทั่วพระนครจะสว่างไสวไปด้วยประทีปโคมไฟ ทุกบ้านจะตกแต่งบ้านเรือนให้งดงาม เมื่อตอนค่ำประชาชนก็พากันไปรวมอยู่ตามจุดต่างๆ ที่มีการแสดงการละเล่นอึกทึกครึกโครม ไปด้วยเสียงพิณพาทย์ระนาดฆ้อง จนล่วงเข้ามาสองยามจึงจะสงบลง ครั้งหนึ่ง มีคณะศิลปินต่างเมืองเดินทางมาถึงประจวบกับงานสมโภชประจำปีพอดี พระราชาและพระราชินีหมายกำหนดการจะเสด็จไปทอดพระเนตร ด้วยชื่อเสียงของศิลปินคณะนั้นระบือไปทั่วแคว้น ผู้คนจึงหลั่งไหลกันมาชมอย่างมืดฟ้ามัวดิน เมื่อพระราชาเสด็จมาถึงแล้ว การแสดงต่างๆก็เริ่มขึ้น ทุกรายการที่การแสดงสิ้นสุดลง ก็มีเสียงปรบมือจากผู้ชมอย่างเกรียวกราว และมีผู้ตกรางวัลแก่ชาวคณะอยู่ไม่ขาดสาย ตอนหนึ่งเป็นการแสดงการหกคะเมนบนปลายไม้แป้นสูง 60 ศอก ลูกสาวนักหกคะเมนคนหนึ่งชื่อราณีเป็นตัวแสดง หล่อนนวยนาดออกมากลางเวที แล้วไต่ขึ้นไปสู่ปลายไม้แป้น ฟ้อนรำกีบกายอยู่บนนั้น สลับด้วยการร้องเพลงอันไพเราะ เมื่อจบเพลงแต่ละบท หล่อนก็แสดงการหกคะเมนอย่างโลดโผน เป็นการแสดงที่ดึงดูดความสนใจจากผู้ชมได้ดีเป็นพิเศษ ลูกชายของเศรษฐีคนหนึ่งชื่อ อุคเสน ได้เห็นลีลาการแสดงของราณีนั้น ก็บังเกิดความพึงพอใจ ทุกอิริยาบถที่ราณีร่ายรำนั้น ได้สร้างความเสน่หาแก่อุคเสนเป็นอย่างมาก เมื่อกลับถึงบ้านแล้ว ภาพของราณีก็ยังติดตาตรึงใจ ทำให้เจ้าหนุ่มอุคเสนเร่าร้อนอาวรณ์ใจ สุดที่จะลืมเลือนได้ พอเช้าวันนั้น คณะละครก็เดินทางต่อไปยังแคว้นอื่น ทิ้งให้อุกเสนเศร้าสร้อยละห้อยจนไม่เป็นอันกินอันนอน เศรษฐีนีผู้เป็นมารดา ได้เห็นกิริยาของลูกชายผิดแปลกไปเช่นนั้น ก็เฝ้าถามด้วยความเป็นห่วง เป็นอะไรไปเหรอลูก ทำไมจึงมานั่งซึมอยู่อย่างนี้ล่ะ เปล่านี่ครับคุณแม่ ลูกไม่ได้เป็นอะไรหรอก มิได้เป็นอะไร แต่ว่าลูกดูมีกิริยาหงอยเหงา ไม่ร่าเริงเหมือนแต่ก่อนเลยนี่นา ไม่เอานะลูก อย่าปิดบังแม่เลย เรื่องมันคงจะเกี่ยวกับงานคราวที่แล้วใช่ไหมจ๊ะ ครับ ใช่ครับ มีใครทำให้ลูกเจ็บช้ำน้ำใจ ใครรังแกลูก หรือว่าเปล่าครับคุณแม่ ลูกทำของลูกเองต่างหาก ไม่มีใครรังแกลูกหรอก เอ๊ะ หมายความว่ายังไงกันนะลูก แม่ไม่เข้าใจเลยล่ะ ถูกแล้วครับ มันเป็นเรื่องที่ยากแก่การเข้าใจ เพราะมันเป็นเรื่องของหัวใจ แหม พูดยากจริง ลูกไม่อยากจะบอกคุณแม่หรอก โธ่ ทำไมพูดอย่างนั้นนะลูก เราแม่ลูกกัน ทุกข์สุขอย่างไรก็ต้องบอกกันสิจ๊ะ ความไม่สบายใจของลูก ก็คือความทุกข์ของแม่ด้วย โรคอย่างที่ลูกเป็นเนี่ย แม้ไม่บอก แม่ก็พอจะเดาได้ เกี่ยวกับเรื่องความรักใช่ไหมลูก ครับ ถูกแล้วครับคุณแม่ นั่นสิ แม่นึกแล้วเชียว รักใครนะลูก บอกแม่สิ ราณีครับคุณแม่ ลูกรักราณี เอ๊ะ ราณี คนที่แสดงการหกเขมรนั้นใช่ไหมลูก ครับ ใช่แล้วครับ ตาย ทำไมไปรักคนจรหมอนหมิ่นอย่างนั้นนะลูก คนอื่นๆ ลูกผู้ดีมีสกุลถมเถไปนี่ลูก โธ่ คุณแม่ครับ ความรักมันเลือกชั้นวรรณะอย่างนั้นไม่ได้หรอกครับ ราณีเกิดมาเพื่อให้ลูกรัก มันเลือกไม่ได้หรอก แต่เวลานี้เขาก็ย้ายไปอยู่ที่อื่นแล้วนี่ลูก ดูเหมือนเขาเดินทางออกจากเบญจคีรีเมื่อเช้าวานนี้แล้วนี่จ๊ะ ก็นั่นสิ ลูกจึงกลุ้มใจ คุณแม่ช่วยลูกบ้างสิครับ อย่าดีกว่าลูก ลืมเขาเสียเถอะ คนซัดเซพเนจรอย่างนั้น ไม่สมกับศักดิ์ศรีตระกูลของเราหรอก ไม่ได้หรอกครับ ลูกลืมราณีไม่ลง และไม่มีวันลืมเป็นอันขาด ถ้าคุณแม่ไม่ช่วยลูกแล้ว ลูกจำเป็นขอลาไปตายเอาดาบหน้า ลูกจะไปตามราณีครับคุณแม่ แม้บิดามารดาจะช่วยกันอ้อนวอนสักเท่าไหร่ อุคเสนก็ไม่ยอมฟังเสียงเตือน ยืนยันจะขอตามราณี หญิงคนรักไปท่าเดียว เรื่องอย่างนี้มันเป็นเรื่องที่ใครช่วยไม่ได้ จะว่าความรักทำให้คนตาบอด ก็เห็นจะไม่ถูกต้องนัก เพราะความรักไม่ต้องการเหตุผล ไม่ต้องการคำชี้แจงใดๆ มันเป็นเรื่องที่อาจจะป้องกันได้ แต่แก้ไม่ได้ เจ้าหนุ่มอุคเสนถูกศรรักปักใจแล้วก็สุดที่จะถ่ายถอนได้ ภาวะของเขาจึงเป็นประดุจว่าวที่ติดลม ผู้บังเกิดเกล้าทั้งสองก็จำเป็นต้องโอนอ่อนผ่อนตาม โดยให้คนสนิทนำเอาเงิน 1,000 กหาปณะไปติดต่อขอมั่นราณี นางเอกละคร แต่แล้วก็ได้รับความผิดหวัง บิดาของราณีไม่ยอมตาม คุณมีธุระอะไรเกี่ยวกับพวกเราหรือ พ่อของราณีถามขึ้นเมื่อเห็นคนแปลกหน้าเข้าไปสู่สำนัก ผมมาจากเป็นคีรีนครครับ ท่านเศรษฐีใช้ให้ผมมาติดต่อกับพวกท่าน จะให้คณะเรากลับไปแสดงละครที่เมืองนั้นอีกใช่ไหมล่ะ เปล่าครับ ผมไม่ได้มาหาไปเล่นละครหรอก แต่ว่า นี่ละครชีวิตครับ คือว่า ลูกชายท่านเศรษฐีครับ ชื่ออุกเสน เขาเกิดความพึงพอใจราณี ลูกสาวของท่านครับ พอจะเข้าใจละ เรื่องอย่างนี้ ไม่ใช่เรื่องใหม่สำหรับพวกเราหรอก ไม่ว่าจะผ่านไปในเมืองไหน เป็นต้องมีเรื่องอย่างนี้เกิดขึ้นเสมอละ แล้วยังไงต่อไปล่ะ อุคเสนจะไม่ยอมกินยอมนอน ถ้าไม่ได้ราณีเป็นคู่ครอง ท่านเศรษฐีก็เลยใช้ผมมาติดต่อทาบทามดู ท่านพอจะให้ความหวังแก่ผมบ้างหรือเปล่าครับ ท่านเศรษฐีได้มอบเงินมากับผม เพื่อมอบให้ท่านพันกหาปณะนี่ครับ โปรดรับเอาไว้เพื่อไมตรีของอุกเสนด้วยนะครับ เรายังรับไม่ได้หรอก เรื่องที่จะยอมรับนั้นพอจะทำได้ แต่ว่าราณีเขารักชีวิตศิลปินมาก เห็นจะไม่ยอมจากงานนี้ไปง่ายๆหรอก แต่เอาเถอะ เราจะลองถามราณีดูก่อน เมื่อราณีได้รับฟังเรื่องราวจากพ่อและคนสนิทของท่านเศรษฐีแล้ว หล่อนก็ตอบปฏิเสธอย่างมีเหตุผลว่า เสียใจค่ะ ดิฉันรับไมตรีของคุณอุกเสนไม่ได้ ดิฉันไม่ได้หลงบูชาเงินเป็นพระเจ้าอย่างที่พวกคุณเข้าใจหรอก ฉันเป็นศิลปินเพราะใจมันรัก ถ้าอุกเสนจะมาร่วมงานของเราได้แล้วก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง อุกเสนลูกชายของท่านจะมาร่วมการแสดงของเราได้ไหมล่ะคะ อุคเสนเขาจะติดตามมากับคณะละครของพวกคุณอยู่แล้ว แต่ว่าท่านเศรษฐีท่านไม่ยอมให้ลูกชายท่านจากมาบอกว่า ความเป็นอยู่อย่างนี้ไม่เหมาะสมกับศักดิ์ตระกูล ถ้าเช่นนั้นดิฉันเสียใจ ไม่อาจจะให้ความหวัง ไม่อาจจะรับไมตรีของคุณได้ กลับไปบอกอุคเสนเถอะ เงิน1,000 กหาปณะนั้น เอากลับคืนไปเสีย มันไม่มีค่าอะไรสำหรับจะซื้อความรักได้เลย เมื่อคนสนิทนำเอาความกลับไปบอก อุคเสนก็ยืนการที่จะขอตามราณีไป เขายินดีที่จะมีชีวิตสัญจรล่อนเล่พเนจร ดีกว่าที่จะมานอนกัดกลุ้มใจอยู่ในบ้านอันใหญ่โต เขาจะมีชีวิตยืนยาวต่อไปอีกไม่นาน ถ้าไม่ได้รักราณีมาเป็นเทพีในดวงใจ บิดามารดาทั้งสองเฝ้าวอนขอให้เลิกคิดอย่างนั้นเสีย ชี้แจงไม่ให้ลูกชายยึดเอาความรักตามอารมณ์เป็นศาสนา
อุคเสนก็ไม่ได้เอื้อเฟื้อต่อคำเตือน ในที่สุด พ่อแม่ทั้งสองก็จำต้องปล่อยให้เป็นไปตามยถากรรม อุคเสนตัดสินใจลาจากบิดามารดา แล้วติดตามคณะละครไปด้วยใจรัก ราณีก็ผู้สมัครรักใคร่ อุคเสนผู้ยอมสละสมบัติเศรษฐีมาด้วยความรักเป็นอันดี ชีวิตของอุคเสนและราณีก็ดำเนินต่อไปด้วยการแสดงละครให้ประชาชนชมจากเมืองนี้ไปเมืองนู้น และจากเมืองโน้นต่อไปเรื่อยๆ อาหารทุกชนิดมีความอร่อยมากเมื่ออยู่ภาชนะ กลิ่นของมันหอมฟุ้งมาต้องจมูก ทำให้คนเราอยากรับประทานยิ่ง ถ้าหิวมากๆ ก็อาจจะทำให้น้ำลายสอได้ทีเดียว เสื้อผ้าอาภรณ์และเครื่องสำอางต่างๆ มีความสวยงามแพรวพราวมาก เมื่อมันแขวนอยู่ในตู้โชว์สินค้า รถลาพาหนะทั้งหลายมีความน่าดูน่าขับขี่มากเมื่อมันอยู่ในบริษัท ห้างร้าน ถ้าสิ่งล่อตาล่อใจเหล่านั้น ตกเข้ามาอยู่ในมือแล้ว ความโอชะ ความสวยงาม และความน่าดูของมันจะลดลง ลดลงไปโดยลำดับ ราณี นางละครคนนั้น เพียบพร้อมไปด้วยรูปสมบัติน่าพิสมัยเป็นอย่างยิ่ง ในสายตาของอุคเสนจึงเห็นว่าหล่อนเป็นประดุจนางเทพอัปสรที่ดีที่สุดและสวยที่สุด ประดุจดอกไม้ที่สวยทั้งสี่ดีทั้งกลิ่นนั้นทีเดียว เพราะความน่าทนุถนอมเหล่านั้นเองทำให้อุคเสนต้องยอมเสียสละทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อนางในฝัน เขาทิ้งกองเงินกองทอง ทิ้งเกียรติยศศักดิ์ศรีของตระกูล ไม่เอื้อเฟื้อต่อคำตักเตือนของบิดามารดา ติดตามไปอยู่กินกับราณี ในที่สุดเขาก็ได้รับสิ่งที่เขาปรารถนา อุคเสนมีความสุขใจและตื่นเต้นมาก เมื่อได้ราณีมาครอง เหมือนนอนหลับฝันว่าได้แก้ว สะดุ้งตื่นแล้วคว้าได้แก้วดังในฝัน ชีวิตของพ่อหนุ่มจึงเอิบอาบไปด้วยความสุขอันแสนจะสดชื่นสุดที่จะมัทนา เมื่อกาลเวลาล่วงไป ละครเร่คณะนั้นคงเที่ยวแสดงตามบ้านน้อยเมืองใหญ่ทั้งหลายต่อไปอีก อุกเสนนั่งอยู่บนกองเงินกองทองได้ก่อนการ เมื่อได้คู่กับราณีชีวิตของเขาจำต้องเปลี่ยนทางเดิน แทนที่เขาจะมีบ่าวบริวารห้อมล้อมคอยรับใช้ เอาอกเอาใจเหมือนแต่ก่อน แต่ตัวเขานั่นเองกลายเป็นบ่าวผู้จงรักภักดี คอยรับใช้คณะละคร โดยทำหน้าที่เป็นคนเก็บหญ้ามาเลี้ยงม้าบ้าง เป็นคนหาบของเวลาเคลื่อนย้ายบ้าง เป็นองครักษ์ติดตามราณีเรื่อยๆไป แต่ถึงกระนั้นเขาก็พอใจ และมีความสุข ชีวิตของเขาดำเนินไปได้ไม่นาน ราณีก็ได้ลูกชายผู้น่ารักคนหนึ่ง ตอนนี้ชีวิตที่หวานชื่นก็คลายไป เพราะราณีผู้ที่เคยเกรงใจอุคเสนมาแต่แรก ก็เริ่มหมดความเกรงใจ ใช่แต่แรกเท่านั้น เมื่อหล่อนฉุนเฉียวเกรี้ยวโกรธกับลูกน้อย หล่อนก็มักจะพูดเหน็บแนมเสียดสีอุคเสนผู้เป็นสามีเสมอ ความระหองระแหงเริ่มก่อตัวขึ้นทีละนิดทีละน้อย จนกลายเป็นทะเลาะวิวาทกัน เมื่อเวลาลูกน้อยร้องไห้รบกวนใจ ราณีมักจะต่อว่ากับลูกว่า ร้องไห้ทำไมก็ไม่รู้นะ กวนใจจริงเชียว ลูกคนเฝ้าเกวียน ลูกคนหาบของเป็นอย่างนี้เองแหละ เอ๊ะ ราณี เธอว่าใครนะ ลูกคนเฝ้าเกวียน คนหาบของน่ะ อ้าว ยังจะมีหน้ามาถามอีก ก็เด็กคนนี้ลูกของใครล่ะ รู้แล้วว่าลูกของฉัน และลูกของเธอด้วย แต่เธอว่าจะพูดกระทบกระเทียบเปรียบเปรยให้มันเป็นยังไงขึ้นมาละจ๊ะ ก็ไม่รู้ล่ะ เด็กมันขี้แยนักนี่ ที่ฉันว่าเขาเป็นลูกคนเฝ้าเกวียน ลูกคนหาบของนั้นก็เป็นความจริงไม่ใช่หรือคะ หรือเธอยังจะมีอะไรดียิ่งกว่านั้นอีก เปล่าหรอก แต่ว่าหน้าที่เฝ้าเกวียนหาบของนั้นก็เป็นประโยชน์แก่เธอมากนะราณี แต่ฉันก็ไม่ได้ว่าหน้าที่ของเธอไม่มีประโยชน์นี่ เธอเองก็รู้ประมาณตัวดี ก็ดีแล้วนี่ ฉันว่าก็ไม่ใช่เรื่องเสียหาย นอกจากพูดความจริงเท่านั้น เออ นี่ ราณี ฉันเห็นจะร่วมทางกับเธอต่อไปอีกไม่นานหรอก ถ้าเธอยังขืนพูดถูกดูถูกเหยียดหยามฉันอยู่อย่างนี้ แล้วก็ทนไม่ได้หรอก อ๋อ ทนได้หรือไม่ได้นั้นมันเรื่องของเธอ ฉันอยากรู้จริงเชียว ถ้าเธอแยกทางจากฉันแล้ว เธอจะไปไหน บอกฉันหน่อยได้ไหม อุกเสนว่าเธอจะทำอย่างไรต่อไป ฉันจะบวชราณี ชีวิตของฉันตลกพอแล้ว ฉันได้บทเรียนจากชีวิตมากพอแล้ว โอ้โห เธอศรัทธาแรงกล้าถึงอย่างนั้นเชียวเหรอ แหม น่าขันจริงเชียว เออ ถ้าเธอบวชได้จริงก็ดีหรอก ใครๆจะพลอยได้อนุโมทนาสาธุการด้วย แต่ฉันคิดว่าคงไม่มีสำนักไหนเขารับเธอเข้าบวชหรอก ทำไม ทำไมเขาจะไม่รับ ฉันเสียหายอะไร หรือราณี โถเอ้ย เหตุผลเท่านี้ก็ยังไม่เข้าใจอีก ก็เพราะเรื่องของการบวชไม่ใช่การยอมแพ้น่ะ ใครๆเขาก็บวชเพราะต้องการจะหาทางหลุดรอดแก่ชีวิตต่างหาก มิใช่เพราะสิ้นคิดอย่างเธอหรอกอุคเสน ถ้าสำนักไหนรับเธอเข้าบวช สำนักนั้นก็จะถูกครหานินทาว่า เป็นที่ซ่องสุมที่อยู่แห่งคนจนตรอก เป็นสำนักของคนผู้ไม่ยอมสู้ เป็นที่หลบมุมของผู้แพ้ รู้ไปถึงไหนก็เสื่อมเสียชื่อเสียงของสถาบันนั้น เข้าใจหรือยังล่ะ อุคเสน ถึงเธอบวชได้จริง ฉันก็ทายว่าคงอยู่ไปไม่กี่น้ำหรอก คำพูดอันประกอบด้วยเหตุผลของราณีทำให้อุคเสนอับจนต่อถ้อยคำ ไม่อาจจะยกวาทะขึ้นโต้เถียงต่อไปได้อีก ท่าทางของราณีไม่มีความยำเกรงศักดิ์ศรีของสามีเลย ทำให้อุคเสนต้องใช้ความคิดอย่างหนัก ชีวิตรักอันหวานชื่นของเขาได้จางหายไปแล้ว กลายเป็นความขื่นขมและเผ็ดร้อนยิ่งขึ้น ตามกาลเวลาที่ผ่านไป การทะเลาะเบาะแว้งกันทำนองนี้ได้เกิดมีขึ้นในระหว่างอุคเสนและราณีเสมอ และทุกครั้งที่มีการต่อปากต่อคำกัน อุคเสนเป็นฝ่ายที่ต้องสงบปากคำด้วยความชอกช้ำใจ เพราะเมื่อรื้อฟื้นเอาเรื่องเก่าขึ้นมาพูด อุคเสนก็เสียเปรียบราณีทุกวิถีทาง เขาเองเป็นผู้สมัครใจ ยอมเสียสละกองมรดกมหึมาของพ่อแม่ มามีชีวิตอยู่อย่างร่อนเร่ ตอนแรกๆ ราณีเป็นประดุจนางเทพอัปสรชวนใจให้อุคเสนเห็นว่า หล่อนหมดจดสดสวยไปเสียทุกอย่าง คิดว่าถ้าได้ราณีมาครองแล้วก็คงจะเป็นยอดของความสุขในโลก แต่เมื่อเขาโชคดีคว้าเอาราณีมาได้สมหวังแล้ว ไม่นาน วิมานแห่งความสุขอันสดชื่นก็เริ่มคลอนแคลน หล่อนไม่ใช่มีแต่ความสวยงามเท่านั้น แม้ความร้ายที่มีพิษสงอยู่คู่กับความสวยก็ไม่น้อย ดูๆก็คล้ายกุหลาบงามที่มีหนามละเกะละกะอยู่ ซึ่งผู้ที่เอื้อมมาชมกุหลาบนั้น อาจถูกเลียวหนามตำเอาเจ็บแสบไปได้เหมือนกัน อุคเสนยังไม่สิ้นความอาลัย เขายังหวังอยู่ว่าจะเอาชนะใจราณีได้ และหวังอยู่ว่าความหวานชื่นของชีวิตจะต้องกลับคืนมาในวันหนึ่ง ในที่สุด เขาก็ค้นพบสาเหตุที่บ่อนทำลายวิมานรักของตน เพราะราณีทรนงรูปโฉมอันเลอเลิศ และเพราะมีรายได้จากการแสดงละครนั่นเอง หล่อนจึงหมดความยำเกรงในตน อุคเสนจึงตัดสินใจเข้าไปหาพ่อตา เพื่อฝากตัวเรียนศิลปะการหกเขมรบนปลายไม้แป้นต่อไป คุณพ่อครับ ได้โปรดช่วยสอนวิชาหกเขมรให้ผมด้วยเถอะครับ นึกอย่างไรขึ้นมาล่ะ อุคเสน อ๋อ ลำพังราณีคนเดียวเป็นผู้แสดง มันมีรายได้ไม่พอเลี้ยงตัวเช่นนั้นเหรอ ถึงได้มาขอร่ำเรียนอีก เพื่อให้มีรายได้มากขึ้นใช่ไหมล่ะ เปล่าหรอกครับ ไม่ใช่เพราะมีรายได้ไม่เพียงพอหรอก แต่ว่า ราณีเธอดูถูกผมมากครับ เพราะผมเป็นเหมือนคนสิ้นไร้ไม้ตอก ติดตามคณะละครไปในทุกที่ทุกหนแห่ง ในฐานะเป็นเพียงคนรับใช้เท่านั้น จึงถูกต่อว่าเป็นผู้ชายแมงดาที่เกาะอาศัยผู้หญิงเขาเลี้ยงชีพอยู่ คุณพ่อกรุณาได้ช่วยผมเป็นศิลปินบ้างสิครับ เมื่อเจ้ารู้สึกตัวอย่างนั้นก็ดีแล้วนี่อุกเสน ที่ถูกมันควรจะเป็นเช่นนั้น เราผู้ชายพายเรือจะปล่อยให้ผู้หญิงเขาถือหางเสือ มันดูยังไงยังไงอยู่นะ เอ้า ตกลง พ่อจะปั้นให้เจ้าได้เป็นศิลปิน ตั้งใจฝึกหัดเถอะ ไม่นานหรอก ความสำเร็จจะต้องเป็นของเจ้าทุกอย่างเชียวละ ครับ ผมจะตั้งใจเรียน คนเราทุกคนย่อมมีศักดิ์มีความสามารถซ่อนเร้นอยู่ในตัวเป็นอันมาก การศึกษา การฝึกฝนจนเกิดความชำนาญ จะกลายเป็นกุญแจไขเอาพลังงานแห่งศักดิ์และความสามารถเหล่านั้นออกมาใช้ได้ และนั่นเองคืออำนาจอันศักดิ์สิทธิ์ที่จะบันดาลความสุขและความสำเร็จให้แก่คนเราเป็นอเนกอนันต์ทีเดียว อุคเสนผู้สละตำแหน่งเศรษฐีมาดำรงชีวิตอยู่กับคณะละคร ในตอนแรกชีวิตก็หวานสดชื่นไปด้วยความรัก ความพิศวาส แต่เมื่อกาลเวลาล่วงไปนาน ราณียอดดวงใจของเขาก็ทำกิริยาเหยียดหยามดูหมิ่นด้วยประการต่างๆ เมื่อรักจืดจางไป ทุกสิ่งทุกอย่างก็วิวัฒน์เปลี่ยนแปลงไป ผู้คนที่ร่วมคณะก็ให้เกียรติแก่อุคเสนเสมอคนหาบหญ้า คนเฝ้าเกวียนเท่านั้น อุคเสนผู้ยังไม่ยอมสิ้นหวังในชีวิต ก็พยายามคิดถึงต้นตอแห่งพฤติการเหล่านั้น ในที่สุดก็รู้ว่าต้นเหตุนั้นอยู่ที่ตัวเอง ชาวคณะเขาหยิ่งในความเป็นศิลปิน มีมานะทรนงในรายได้ที่เป็นเงินเป็นทอง และถูกยกย่องชมเชยจากประชาชนเสียจนเหลิง การที่จะหักห้ามไม่ให้ราณีและคนอื่นๆพูดจาถากถางตนจึงเป็นการยาก ถ้าหากไม่ได้แก้ไขปมด้อยในชีวิตของตน อุกเสนจึงตัดสินใจไปฝากตัวเรียนศิลปะการหอกพระเมรุกับพ่อตา ด้วยความอุตสาหะพยายามไม่นานเขาก็ชำนาญการแสดงต่างๆเป็นอย่างดี นับว่าการกระทำของอุกเสนถูกต้องด้วยเหตุผลทีเดียว เพราะเมื่อเขามีวิชาการมีความสามารถขึ้นแล้ว สถานการณ์อันเลวร้ายต่างๆก็เกิดหายไปสิ้น ทุกคนเขายกย่องชมเชยพูดถึงตัวเขาในลักษณะที่นับถือยำเกรง แม้ราณีผู้ที่เคยเมินเฉยบึ้งชาต่ออุกเสนมาในระยะเวลาหนึ่งนั้น หล่อนก็กลับมาเอาอกเอาใจอุกเสนเหมือนเดิม สวรรค์ที่เขาใฝ่ฝันหาจึงกลับมาเป็นของเขาอีกครั้งหนึ่ง เออ คุณพี่คะ จากเมืองสาวัตถีนี่แล้วเราจะไปไหนกันอีกคะ อ้าวแล้วน้องนานีติดต่อกับใครไว้ที่ไหนบ้างล่ะ เปล่า น้องไม่ได้รับปากกับใครไว้แน่นอนเลย ถ้างั้นก็ไปมันเรื่อยๆ เป็นไงล่ะราณี ก็สุดแต่คุณพี่สิคะ แหม หมู่นี้พี่กลายเป็นผู้นำไปเสียแล้วสินะ แต่ก่อนนี่ราณีจะเดินทางไปไหนไปไหน ไม่เคยปรึกษาหารือกับพี่เลยนี่ บางครั้งเดินทางไปแล้วยังไม่รู้ว่าจะไปที่ไหนเสียด้วยซ้ำ ก็ตอนนั้น อย่าพูดถึงเรื่องเก่าๆดีกว่าค่ะ เรื่องมันแล้วไปแล้ว แต่คราวนี้สุดแต่พี่จะจัดการเถอะ ไปที่ไหนก็ไปกัน น้องมอบให้พี่เป็นธุระจัดการควบคุมคณะละครทั้งหมดด้วยค่ะ ทั้งหมดรวมทั้งราณีด้วยใช่ไหมจ๊ะ ใช่ค่ะ น้องก็ต้องอยู่ในความควบคุมของพี่สิคะ ขอบใจมากราณีที่มอบความไว้วางใจให้พี่ ถ้างั้นเราเดินทางไปราชคฤห์กันเถอะ ที่นั่นมีผู้คนมากกว่าหัวเมืองอื่นๆ ดีไหมราณี ตกลงค่ะ ได้ทราบว่าที่นั่นเขากำลังมีงานประจำปีด้วย เราไปพักอยู่พอหายเหนื่อย ก็จะถึงงานพอดีเชียว ไปเถอะค่ะ เพราะความเชี่ยวชาญในศิลปะการหกคะเมนแน่ทีเดียว ทำให้อุกเสนกลายเป็นหัวหน้าคณะละคร และแล้วความเป็นใหญ่ก็ตกอยู่ในกำมือของเขา ทุกคนนับถือยำเกรงและมอบความไว้วางใจให้ แม้ความเป็นอยู่ในระหว่างสามีภรรยาอุกเสนก็ประสบความสำเร็จ เพราะราณีเอาอกเอาใจ ไม่กล่าวคำละลาบละล้วงเหมือนแต่ก่อน คุณพี่คะ นี่ลูกของเราอายุได้ขวบเศษแล้วนะคะ ยังไม่ได้ตั้งชื่อเลย พี่จะตั้งชื่อลูกว่าไงคะ อ้าว ก็เมื่อก่อนนี้ได้ยินราณีเรียกเขาว่าลูกคนหาบหญ้า ไม่ใช่เหรอ ตั้งชื่อว่านายหาบหญ้าเสียเลยเป็นไง ไม่เอาล่ะ คุณพี่ก็นั่นมันเรื่องนานมาแล้วนี่คะ เราอย่าฟื้นฝอยหาตะเข็บอยู่เลยนะคะ คุณพี่ เมื่อก่อนกับเดี๋ยวนี้มีความเปลี่ยนแปลงไปมากนี่คะ เกือบจะเป็นคนละคนเชียวล่ะ ก็ถูกละราณี ความจริง พี่ก็น่าจะขอบใจราณีด้วย เพราะคำพูดของราณีแท้ๆเชียว ที่ทำให้พี่เกิดความอุตสาหะ พยายามจนมีศักดิ์ศรี พอจะเงยหน้าอ้าปากกับเขาได้ ไม่เช่นนั้น พี่อาจจะเป็นคนหาบหญ้าอยู่เหมือนเดิมก็ได้นะ ค่ะ น้องดีใจด้วย แล้วลูกเราล่ะคะ ตั้งชื่อว่าไงดี เดี๋ยวพี่คิดดูก่อน อ้อ พ่อของเขาชื่ออุกเสน แม่ของเขาชื่อราณี เราตั้งชื่อว่าราเชนดีไหมจ๊ะ ราเชน โอ้ เพราะมากค่ะ ตกลงเราตั้งชื่อลูกว่าราเชนนะคะ เอ หมู่นี้ราณี น้องพี่ไม่รู้เป็นยังไง ไม่ว่าพี่จะออกปากว่าอะไร ก็เห็นดีเห็นงามไปหมดเชียวละ โธ่ ก็ต้องเห็นดีสิคะ เพราะอุกเสนของน้องกลายเป็นนักแสดงผู้สามารถ เป็นยอดศิลปินแล้วนี่คะ เหรอจ๊ะ พี่ไม่ยักรู้หรอก แต่พี่รู้ตัวว่าถึงยังไงก็ยังคงเป็นยอดชายในดวงใจของใครคนนึง รู้ไหมจ๊ะว่าเขาผู้นั้นคือใคร รู้สิคะ ก็ราณีไงล่ะคะ ในสนามแสดงการละเล่นต่างๆ ในกรุงราชคฤห์ ประชาชนกำลังหลั่งไหลกันมาชุมนุมอยู่อย่างเนืองแน่น แม้บรรดาข้าราชการใน มคธรัฐก็จับกลุ่มกันดูศิลปะการแสดงด้วยความสนใจนับเป็นครั้งแรก ที่อุคเสนจะได้ขึ้นสู่เวทีในสายตาของผู้ดูเป็นจำนวนมากมายเช่นนี้ ซึ่งทำให้เขาภาคภูมิใจเป็นที่สุด แต่ในขณะที่การแสดงกำลังจะเริ่มต้นนั่นเอง อุคเสนต้องใจฝ่อลงอีก พระภิกษุจำนวนหนึ่ง ซึ่งมีพระพุทธองค์เป็นประธานกำลังทรงบิณฑบาตผ่านมาทางนั้น ประชาชนทั้งหมดหันหน้าไปดูพระภิกษุเสียสิ้น ไม่มีใครสนใจดูการแสดงของอุคเสนเลยสักคนเดียว ภาวะเช่นนั้น เป็นไปด้วยเดชะแห่งพุทธานุภาพ พระพุทธองค์ทรงแผ่ ข่ายพยานตรวจดูสัตว์โลก ทรงทอดพระเนตรเห็นว่าอุคเสนเป็นผู้มีอุปนิสัยสมควรจะได้บรรลุธรรมพิเศษ จึงทรงบันดาลให้มหาชนเหลียวกลับมาแลดูพระองค์ดังกล่าวแล้ว อุคเสนเกิดความน้อยใจที่ความสำคัญของตัวลดลงไป แม้จะปรบมือเป็นสัญญาณเพื่อจะเริ่มแสดงศิลปะการหกเขมร ก็ไม่ปรากฏว่ามีใครสนใจเลย อุคเสนจึงเสียใจว่าการแสดงของตนกลายเป็นสิ่งที่ไม่มีประโยชน์เสียแล้ว ในบัดดลนั่นเอง พระพุทธองค์ทรงทราบความคิดของอุคเสน จึงตรัสสั่งให้พระมหาโมคคัลลานะไปกราบคำเชื้อเชิญอุคเสนให้แสดงการหกเขมร พระเถระพุทธอานัต แล้วก็เดินเข้าไปภายใต้ไม้แป้น แล้วร้องเชิญอุคเสนว่า เชิญเถิด อุคเสนผู้เชี่ยวชาญ เราขอเชิญท่านแสดงศิลปะการหกเขมรณบัดนี้ ขอเชิญท่านความร่าเริงบันเทิงใจแก่ประชาชนเถิด อุคเสนได้สดับก็เข้าใจว่า พระบรมศาสดาจะทอดพระเนตรการแสดงของตน ผู้คนในบริเวณนั้นก็จับตามองดูตนเป็นจุดเดียว เขาเดินขึ้นบนปลายไม้แป้น ตอบรับคำเชิญแล้วหกเขมรด้วยท่าทางอันโลดโผนบนปลายไม้นั้น ในขณะที่จบการแสดงนั่นเอง อุคเสนก็พลันได้สดับพระสุรเสียงทำลายความเงียบ จากพระโอษฐ์ของพระพุทธองค์ว่า อุคเสนอันคนฉลาดทั้งหลาย ย่อมละความอาลัยห่วงใยในกองกายทั้งสิ้นเสีย อดีตเป็นสิ่งที่ล่วงไปอย่างไม่มีวันกลับ กลายเป็นเพียงนิยาย ให้คนทั้งหลายเขาเล่าสืบๆกันเท่านั้น อนาคตคือความฝันที่หาความแน่นอนจริงจังอะไรไม่ได้ แม้ปัจจุบันกำลังจะแปรผันไปอยู่ทุกขณะจิต อุคเสน เธอจงปลดเปลื้องความอาลัยในเบื้องหลังเสีย อย่าห่วงใยในเรื่องเฉพาะหน้า และจงละ เลิกความหวังในอนาคต เสียเธอจะบรรลุถึงฝั่งแห่งความเป็นของตัวเอง อุคเสน เธอจะต้องหลุดพ้นจากพันธะทุกสิ่งทุกอย่าง เธอจะไม่ต้องเกิดแก่เจ็บตายต่อไป อุคเสนยืนอยู่บนปลายแป้นนั่นเอง ปัญญาของเขาก็ลุกโพลงขึ้นในดวงจิต เผาผลาญกองกิเลสทั้งหมดให้สูญสิ้นไปในฉับพลัน เขาจึงเดินลงจากไม้แป้น ถวายบังคมพระบรมศาสดาด้วยเบญจางคประดิษฐ์ และขอบรรพชาอุปสมบทในพระพุทธศาสนา เมื่อได้รับพุทธานุมัติแล้ว อุคคเสนก็เป็นพระภิกษุผู้อรหันต์ขีณาสพรูปหนึ่ง ท่านที่รัก บนเส้นทางชีวิตย่อมมีภาระผูกพันอยู่มากมาย ล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งขัดขวาง ไม่ให้มีชีวิตดำเนินไปโดยราบรื่น การแสดงละครบนเวทีของโลกย่อมมีความลำบากมากกว่าละครที่คนเราสร้างบทบาทขึ้นเป็นไหนๆ พร้อมกับการเป็นศิลปินในเรื่องสมมุตินั่นเอง เขาอาจจะกลายเป็นนักโทษในละครชีวิตจริงไปโดยไม่รู้สึกตัว ดังนั้นหญิงชายใดสามารถปลดเปลื้องตนออกจากภาวะต่างๆ ดำเนินชีวิตให้หลุดรอดไปจากความหยิ่งยากต่างๆ เขาผู้นั้นควรได้รับสมัญญานามว่ายอดแห่งศิลปินด้วยประการฉะนี้